คลิปนี้เรามาทำลูกโยนนะคะ อาหารโบราณ แต่เราจะห่อด้วยใบเตยนะ สมัยก่อนเขาจะห่อด้วยใบอ้อย เดี๋ยวนี้ใบอ้อยหายาก พี่บานจะใช้ใบเตยแทนนะคะ ลูกโยนเนี่ยจะทำเหมือนข้าวต้มมัดนะคะ แต่ทำในวันออกพรรษา วันที่เขาตักบาตรเทโวกัน ก็จะเป็นรูปแบบนี้จับ จับใส่บาตรพระเลย เขาถึงเรียกว่าลูกโยนนะ สมัยโบราณค่ะ เราก็ผัดข้าวต้มมาตัวที่เราผัด ตัวผัดข้าวที่ผัดเป็นข้าวต้มมัดมานั่นแหละค่ะ แล้วก็ถั่วนะคะ ถั่วก็ที่ผัดข้าวต้มมัดนั่นแหละ แต่เราจะไม่ใส่กล้วยนะ เราจะไม่ใส่กล้วย เราเตรียมมานะคะ ไม้เข็มกัดนะคะ แล้วใบเตยนะคะ ใบเตยล้างสะอาดมาเรียบร้อยนะคะ ล้างสะอาดมาเรียบร้อย อ่า เราทำเป็นกรวยก่อนเลยนะคะ อ่า เราทำเป็นกรวยนี่นะคะนี่นะคะ จะใส่บาตรตอนออกพรรษานะคะ สมัยโบราณ แต่สมัยนี้พิธีนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะบางวัดนะ อ่า เราห่อนะคะ วิธีห่อ ห่อแบบง่ายๆ สมัยโบราณจะใช้ใบอ้อยนะ แต่สมัยนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ใบเตยนะคะ เพราะใบเตยจะหาง่ายกว่าใบอ้อยนะ คนไม่ค่อยปลูกอ้อยกันแล้ว สมัยนี้ นี่นะคะ ห่อพันไปเรื่อยๆ คือไม่ให้ไม่ให้ข้าวเหนียวเขาออกมานั่นแหละ แล้วกัดเข็มกัดนะคะ แล้วเราก็ไปนึ่ง นึ่งเหมือน เหมือนข้าวต้มเลยนะคะ นึ่งเหมือนข้าวต้มเลย นี่นะคะ เราขัดไว้อย่างนี้เลยนะคะ ทำห่อ นี่นะคะ แกะออกมาพอดีคำอะค่ะ พอดีคำส่วนมากทำได้พอดีคำจะยิ่งดีนะ มันจะเหมือนอาหารแก้หิว เวลาเดินป่าก็พกไปก็ได้ หรือเวลาเราไปเที่ยวไหนๆ เนี่ย เราใช้แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ วิธีห่อ นี่นะคะ อาหารแก้หิวนั่นแหละ สมัยโบราณจะไม่มีอาหารหลากหลายเหมือนสมัยนี้นะคะ โบราณทำอะไรต้องทำทานเองนะคนก็ไม่ค่อยเป็นมะเร็งด้วยนะ สมัยก่อนนะ ถ้าไม่สูบบุหรี่จะไม่เป็นมะเร็งหรอก เพราะทานอาหารพื้นบ้าน ค่ะ แล้วเราพอนึ่งเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกโยนของเรา อ่า เรามาแกะดูข้างในกัน หอมใบเตยมากๆเลยนะคะ จะคำหนึ่งพอดี นี่นะคะ ข้าวเม็ดเรียงสวย พอดีเลยนะคะ จะเป็นขนมโบราณค่ะ ลูกโยนห่อลูกโยนก็จบนะคะ คลิปนี้หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานนะ และพี่ปานมีคลิปดีๆมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ